ฝนก่อตัวใหม่บ่ายนี้ เน้นเน้นสามสิบเอ็ด จังหวัด ติดตามโมเดลพายุฤดูร้อนในวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาเทียบกับโมเดล Meteorologic Box นะครับ พื้นที่ไหนที่จะได้รับในด้านของฝนชุดสุดท้ายของวันนี้กันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเน้นบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร ตาก เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร อุทัยธานี ลพบุรี นครสวรรค์ สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก รวมถึงปราจีนบุรีนะครับ ดังนั้นนะครับในวันนี้ต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของพายุฤดูร้อนที่จะเข้ามา ซึ่งนะครับสาเหตุและปัจจัยคือในระยะนี้ในช่วงวันที่ เจ็ด จนถึง เก้า เมษายนคือวันนี้ มวลอากาศเย็น หรือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เป็นปัจจัยที่สองนะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ปัจจัยที่สามคือประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยฝนเริ่มจากภาคอีสานและภาคตะวันออกเมื่อวานนี้นะครับ และค่อยๆขยับมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตามลำดับนะครับ จะมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงลูกเห็บตก หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เพิ่มความระวังในการเดินทางสัญจรผ่าน บริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งอาจได้รับอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าได้นะครับ ส่วนเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรนะครับในช่วงนี้ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ พื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนแล้ว แอดมินก็ขอแสดงความยินดีมาด้วยนะโอกาสนี้นะครับ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกของประเทศไทย รวมถึงทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยสำหรับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมภาคเหนือและภาคกลาง จึงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วยส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันปานกลางถึงมากเนื่องจากการระบายของอากาศไม่ดี ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีการสะสมที่น้อยเนื่องจากการระบายของอากาศในบริเวณดังกล่าวยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ เก้าถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่ จะมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากเน้นจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่จะมีพายุฤดูร้อนลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากเน้นจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่พายุฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากเน้นจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง ส่วนมากเน้นนครนายก ปราจีนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพังงา กระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ